จ้า จ้า โอ้ย นี่เอาอีกนะเด้ เอาอยู่ เอาอยู่ เอ้ย เสียงแม่ เดี๋ยวหาแล้ว ได้ยินเสียงแม่เจ้าของ นี่ไง นี่ไง จ้าแล้ว โอ้ จ้าอยู่ เพิ่นจ้า เอ้ย เพิ่นฮักเด็กน้อยคือกันตอนนี้ เห็นเด็กน้อยวิดีใส่โลด นี่ไง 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 อีก 100 แล้ว อีก 100 จ้าก่อน จ้าก่อน จ้าแล้ว เอาใครน่ะ เอายายเบียร์ตังมาให้ เห็นไหม เห็นไหม <laughs> บ๊ายบาย ลงได้
มาเราไปซื้อลูกโป่ง
ซื้อลูกโป่ง ซื้อลูกโป่ง
ลงฝั่งนี้นะ จับมือเลย จับมือ
ไป โอเค นี่
กาแฟ ไหนลงตรงไหน
นี่นี่ลงไป เป็นบันไดลง นี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาตังค์กับคุณยายหน่อยลูก นี่ข้างหลังนี่ นี่ นี่ บ๊ายบายก่อน ป้า ส่งจูบแล้ว ผู้ใดจับมือนำเด็กน้อยคือกันเด้อ นี่ บ๊ายบาย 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 จับมือหน่อยเร็ว จับมือก่อน
บ่มีไผดอกเด้ออ้ายจ้า สิเฝ้ารอวันที่อ้ายคืนมา กลับคืนมาหา
โอ้ย มาหาเงินกันเนาะ
สองนา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บก่อน จุ๊บ จุ๊บ